ทำไรอ่ะ ฮะ เอาของไม่ให้กินจะมาทิ้งเหรอ
หนูอิ่มแล้วค่ะ ก็เจ๊เอาของเหลือมาให้หนูกินนะคะ
ของเหลืออะไรมันเยอะขนาดเนี้ย
ก็มันก็เป็นของเหลือของลูกค้าค่ะเจ๊
แล้วมันยังดีอยู่ไหมล่ะ มันยังกินได้อ่ะ จะทิ้งให้เสียของทำไม ฮะ เธอนี่มันเรื่องมากจริงๆเลย อยากจะไฮโซหรือไง อยากกินของเหลือไม่ได้เนี่ย มาทำงานเป็นลูกจ้างกินของเหลือแค่นี้กินไม่ได้เหรอ จะกินไม่กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกิน เรื่องมาก อ่ะได้ละ บะหมี่แห้ง
เจ๊ครับเมื่อกี้ผมสั่งบะหมี่น้ำนะครับ
ก็ได้ยินว่าแห้งอ่ะ บะหมี่เหมือนกันกินไปเถอะ
แต่วันนี้ผมจะกินน้ำอะเจ๊ก็ผมสั่งน้ำ
เจ๊ก็
ก็เจ๊ทำแห้งมาให้แล้ว คุณก็กินแห้งก็ได้ คุณจะเรื่องมากอะไร ฮะ บะหมี่เหมือนกันไหมอ่ะ
วันนี้เจ๊เป็นอะไรอ่ะทำไมพูดไม่ดีเลยอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยแหละ จะกินไม่กิน
อื ม
โอ้
ไม่กินแล้ว
เออไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เออไม่ขายไม่ต้องขาย
เรื่องมาก ลูกค้าเรื่องมาก ไม่กินก็อย่ากิน
เนี่ย ทำงานที่ข้อ เก็บส่งท้ายครับกด อืม อืม คุณพี่แมทพี่ฟุก
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้โยนิโสวิจิเนธัมมังพึงพินิจพิจารณาเรื่องราวโดยรอบคอบ
นาผู้เทนะทุเมกะโกไม่ผู้บริโภคขออะไรแต่ผู้เดียวครับ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์สัญลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของออสเตรเลียนะครับที่นครซิดนีย์ได้ร่วมเปิดไฟอาคารเป็นสีน้ำเงินและก็สีเหลืองนะครับ
เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ซึ่งก็เป็นสีธงชาติของประเทศยูเครนค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจยูเครนที่กำลังเผชิญกับการโจมตีจากรัสเซียเป็นวันที่ 6 ติดต่อกันแล้ว ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บรรพชนไทยเป็นนักต่อสู้ ผู้มีชีวิตจิตใจ ผูกพัน ปรองดอง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สามัคคีพร้อมเพรียงกันทุกเมื่อ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด บ้านเมืองไทยจึงมีเอกราชอธิปไตย และมีความสุขความสมบูรณ์ทุกอย่างมาจนกระทั่งทุกวันนี้ พระบรมราโชวาท
ข้อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จพระบรม